สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้พามาชมผลงานค่ะ เมื่อวานทำการรื้อรั้วนะคะ เพื่อเปิดทางให้รถเข้ามาส่งอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ นี่ค่ะ เก็บมาแล้วก็เลยม้วนม้วนมาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะอนาคตก็คือต้องขึงออกไปใหม่อีกรอบนึง นี่นะคะ สภาพร่องรอยเมื่อวานนี้รถเข้ามาส่งของแล้วนะคะ แล้วก็เปิดรั้วยาวไปถึงมุมนู้นเลยนะคะ เพื่อให้รถเขาเข้าได้สะดวกสะดวก ก็ต้นกล้วยเราก็ตัดไปเยอะแล้วค่ะ เหลือไม่เท่าไหร่ นั่นก็เสาค่ะ ที่เราถอนขึ้นมา เอาไปนอนไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เอากลับมาฝังเหมือนเดิมละค่ะ <laughs> เพราะพี่เขาก็ยังไม่ทำรั้วใหม่นะคะ ก็จะใช้รั้วเดิมนี้ไปก่อนต้นมะพร้าวนี่ก็อนาคตก็คงจะต้องโค่นทิ้งอะนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็คือไม่เกะกะอะไรก็เอาไว้ก่อน ก็พอมีลูกอยู่แล้วค่ะ พอได้กินอีกสักพักหนึ่งนั่นนะคะ ของที่เขามาลงไว้ให้ ก็จะมีหินมีทรายอะนะคะ อุปกรณ์ก่อสร้าง ก็ตรงนี้ก็กองนี้ก็จะเป็นปูนค่ะ ปูนก็คือต้องคุมไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเปียกฝนเปียกน้ำค้างนะคะนี่ค่ะ สภาพของต้นลีลาวดี โดนโค่นหมดแล้วนะคะ มาแอบไว้ข้างรั้ว อืม ตรงนี้ก็จะมีต้นอะไรนะ อะโวคาโด ก็โดนหินโดนทรายทับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเหล็ก โครงที่จะเอามาทำ อ่า ปู ปู ปูพื้น ปูพื้น ก็คือว่าจะยก เขาเรียกอะไร เทคานนะคะ ก็คือจะเทคานยกขึ้นมาให้สูงขึ้น ก็นี่อุปกรณ์ที่จะเอามาทำคานน่ะนะคะ แล้วก็มาดูนี่ ต้องตัดทิ้งไปหนึ่งต้นนะนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้อีกยาวนานเท่าไหร่นะคะ ต้นหม่อน ต้นหม่อน ลูกกำลังใกล้จะสุกแล้วค่ะ ตอนนี้ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ <laughs> ต้องรอให้สีเข้มดำกว่านี้หน่อยนะคะ ถึงจะหวาน ก็หนึ่งต้นนี่คือโดนตัดไปแล้ว เพราะว่าตรงนี้ก็คือจะโดนต้นนี้จะโดนบริเวณบ้านพอดี ก็เลยต้องตัดทิ้งนะคะ หนึ่งต้นที่เหลือนี่ก็ อยู่แนวเดียวกันกับต้นมะนาว ต้นมะนาวตรงนั้นข้างหน้านั่น <laughs> ที่เหลือเอาไว้นะคะ ต้นมะนาวที่เหลือไว้หนึ่งต้น ก็คิดว่าคงจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ต้นนี้ คงจะไม่โดนตัด แล้วก็เลยมาชมผักบุ้งเราสักนิดหนึ่ง โตขึ้นแล้ว ใกล้เวลาที่จะได้ถอนแล้วนะคะ แต่ต้นไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ค่ะ ต้นยังเล็กๆ เดี๋ยวต้อง รดน้ำให้เยอะๆหน่อย เพื่อเป็นการบำรุงฟื้นฟูให้ต้นเขากลับขึ้นมา อวบอิ่มนะคะ เพราะผักบุ้งนี่คือจริงๆแล้วผักบุ้งจะ น้ำเยอะมากๆ ต้อง ต้องให้น้ำเยอะๆนะคะ อืม เริ่มมีตัวเต่ามารบกวนนะคะ เต่าทองค่ะ แต่ไม่รู้ว่า เต่าทองสายพันธุ์อะไร ตัวสีสวยดีอยู่ค่ะ สีสวย ตัวสวยงาม แต่เป็นอันตรายกับผักของเรา นี่ มากินแล้วก็มาขยายพันธุ์พร้อมนะคะ ก็มีหลายตัวอยู่นะคะนี่เต่า ที่เห็นเห็น มีทั้งลงไปซุก มีทั้ง ลงไปซุกกันอยู่ข้างล่างใต้ใบ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ประนอมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่าน มากๆค่ะ